สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกับพิเศษบ้านๆ คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเห็ดปวกคือเก่าแล้วครับ เบิ่งเห็ดปวก อยู่หม่องที่เขาเคยออกล่ะ ก็บ่รู้ว่าสิมีบ่มี มันสายแล้ว มันแดดแล้ว บ่รู้ว่าสิออกบ่ พากันไปเบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง นี่ครับ หม่องเก่าเคยออกอยู่ ผมเคยมาขุดเอา เอ้า นี่เด้ดอกหนึ่งอีหลี โอ้ เห็นบ่พี่น้อง นั่น อันนี้คือเห็ดปวกครับ เห็ดปวกเนี่ย เห็ดปวก ถังน้ำมาใส่เหรอ โอ้ย ทำขากล้อง มีอยู่ดอกหนึ่งอยู่ในหุ่น น้อยๆ เห็นบ่ครับเนี่ย เนี่ย โอ้ย ไม่ทำตา เห็นบ่ นี่ นี่ครับ นี่ เห็ดปวก มดแดง มันแห้งครับ มื้อก่อนที่มื้อโดนว่าหั่น ผมเอาน้ำมาหดไว้ มันบอกว่าให้จิ้มเอาสิเหรอ จั่งได้ฮากมันว่าซั่น มานี่ มาสายโพด มันแดดแล้ว ไอ้กิ้งกือกับมดนี่กินเบิดแล้วนี่ นี่กินเบิดแล้ว ช่วงเมื่อกี้นี่ มันออกหลายอยู่ เพราะว่ามันฝนก็บ่ตกเนาะ ฝนถิ่มห่างหลายมื้อ นี่มีดอกหนึ่งน้อยๆ อยู่นี่นี่ จุ่มมัน ปล่อยมันขึ้นมาก่อน นี่ ตรงนี้ได้ดอกหนึ่ง ขอนไม้ก็มีนี่ครับ ขอนไม้นี่ก็มีนี่ มันมีอันเห็ดหูหนูครับ มันแห้งแล้ว ว่าหั่น เห็นบ่ ขาบังใบไม้ว่าหั่น นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งอะ น้อยๆ นี่ จุ่มน้อยๆ นี่ เห็นบ่น่ะ กำลังเป็นจุ่มน้อย เดี๋ยวหา มันแห้งครับ มันแห้ง มันแห้งเกินไป โอ้ย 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 มดแดงกัด ไป สิพาไปหาเบิ่งหม่องใหม่ ทางนี้นะครับเนี่ย นี่ที่ผมเดี๋ยวมากลน อันนี้ขุดขิง มาขุดขิงครับ กระชาย อันนี้ป่าอ้อย โอ้ ฮกครับ ผมเคยออกอยู่ หม่องใดที่เป็นโพนปลวกนั่น หม่องที่เขาเคยออกกันก็ประจำนะครับ ถ้าดินชื้นเขาก็ออก นี่ครับ ถางจนแปนหมดเลย ถางจนแปน เอ้า นี่เด้ดอกนึง นี่ดอกครับ นี่ดอกนึงอะ โอ้ มันเหี่ยวไปแล้ว มันฮ้อนน่ะ เหี่ยวไปแล้ว เห็นปะ <laughs> มันฮ้อนแดด แดดครับ เอ้า นี่ได้ดอกนึงอะ นี่ดอกนึงครับ <laughs> ฮ้อนหลาย กิ้งกือกินหมดแล้ว เอา พี้ได้ดอกนึงอะ ข้างใน เฮีย โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกไง นี่ ดอกไง กิ้งกือกินก็สิเบิดแล้ว เอาอีกได้ดอกนึงอะ นี่ หมดแล้วครับพี่น้อง ฮ้อนแดด แดดจนเหี่ยวเลยครับ นี่ แดดเผาจนเหี่ยวหมดแล้วนี่ นี่ดอกนึงอะครับ นี่พี้ดอกนึง โอ้ บ่ฮู้ว่ามันออกเนาะ บ่ได้มาเบิ่งแต่เช้า ขายยากอยู่ ถ้าไปเฮ็ดกระชังอยู่ครับ เอ้า นี่ดิ โอ้ พี่น้อง วันสิมีหน่อยๆ นี่ กำลังโป่งขึ้นมานี่ครับ นี่ นี่เห็นบ่ <laughs> ตุ่ม ตุ่มน้อย วันสิมีหน่อยๆ บ่แม่นต้นน่ะ เห็นบ่ นี่ครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง ต้องใช้มีดตัดครับนี่ เอามีดตัดเอา นี่ได้แล้วครับนี่ อันนี้ดอกนี่เหี่ยวไปแล้วนี่ น้องเอ้ย มาสายโพด มันแดด แดดออกเบิดแล้ว มันเหี่ยว ทั้งลมนะครับมื้อนี้ โอ้ย กิ้งกือกินเบิดเนี่ย นี่ เหี่ยวกินเหี่ยวแล้วนะครับเนี่ย เหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว พูดนะ นี่หนอน ต้องตัดออก เอาไปตัดบ้านกัน นี่ได้ทำนี่พอดีนี่ จุ่มๆ นี่ครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นเอาแบบนี้บ่ครับนี่ นี่ ตัดเอาแบบนี้เห็นบ่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ หม่องเคยออกทุกปีเลยครับนี่ แต่ว่าอีกหม่องหนึ่งอยู่ทางที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ ปีนี้ผมเอาแมคโครมาขุด แล้วก็เอารถไถมาเหยียบย่ำหม่องเขาเคยออก เขาก็เลยถางป่าถางหยังออก เลยบ่เกิดซ้ำ นี่ครับนี่ กำลังงามเลยดอกนี่ อ้วนๆ เลยนี่ ขาอ้วนๆ นะครับนี่ นี่เห็นบ่ ขาอ้วนๆ นี่ เอาออกกัน นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่ครับนี่ บ่เห็น นี่ โอ้ มันแห้งไปแล้วครับ นี่ เบิ่ง แห้งเบิดเลย โอ้ย กิ้งกือกินหมดแล้ว นี่ อยู่ในพี้ดอกนึง ได้บ่บุเนี่ยดอกนี่ ดอกนี้ได้บ่บุ โอ้ หางกะคว่ำ นี่ นี่ดอกนี่ ว้าย ได้แต่ขาครับ นี่ได้แต่ขา เนี่ย มึง หนอนกินหมดแล้วเนี่ย ได้ล่ะ พี่ อะไร นี่หนอนกินหมดแล้ว โอ้ย เอาไปคือเก่า แห้งเหี่ยวเบิด เอา นี่ได้อีกอะ พี่ครับ วันมีทำนี่ นี่ กำลังขึ้นมานี่ เอา นี่ดอกนี่บ่แม่น นี่ นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่งขาวๆ นั่นครับ พุ่น โอ้ ดอกไง ขึ้นฮอดจอมปลวกต้นนี่ นี่ครับนี่ นี่เบิ่ง เห็นบ่เนี่ย โอ้ จุ่ม นี่ โอ้ย นี่ครับนี่ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แกงแล้วครับ ได้แกงแล้ว แห้งครับ พากันมาถางเป็นแปนหมดนี่ โอ้ย อีกฝน ถ้าฝนตกมาอีก มันจะมื้อนี่ ออกทุกมื้อแล้วครับนี่ พวกนี้ วานนี้พ่อเพิ่นก็มาเก็บไว้ มายามบ่วงหนู นี่ก็มาจับ มาเก็บไว้ นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่ โอ้ ดอกใหญ่ด้วยเลย นี่ดอกใหญ่ ถ้ามาบ่ทัน คือสิกินเบิดแล้วครับเนี่ย เอ้า ตกใจเบิด ไอ้นี่เขาเอิ้นอิหยังนะครับ แมงลิ้นหมาบ่เนี่ย แมงลิ้นหมา นี่ว่าเพิ่นเอาไปใส่เบ็ดว่าซั่น โอ้ พุ่น พี่ พี่ โอ้ย ดอกไงนี่ กินเบิดแล้วเนี่ย คนละครึ่งว่าซั่น กินคนละครึ่ง กิ้งกือกินครึ่งหนึ่ง คนกินครึ่งหนึ่ง แม่นบ่พี่น้อง จ่ายคนละครึ่ง เนี่ย ก็ได้หลายดอกอยู่ครับนี่ เบิ่งเบิ่ง นี่ เห็นบ่ นี่ โอ้ สี่ห้าดอก แล้วแลงอยู่เด้เนี่ย นี่ แล้วแลงอยู่ บ่หามันอยู่บ่ นี่บ่ออกอยู่บ่ แล้วแลง เอา คลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วครับ พี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย นี่ เห็ด ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามครับพี่น้อง มาใหม่ จักหน่อยกับพยายามสิไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งหลาย ๆ เพราะว่าวิถีอีสานเกี่ยวกับการอยู่การกินของอีสานนี่กำลังหลายครับ บางคนก็กักตัวอยู่ ออกไปไสก็บ่ได้ ช่วงนี้ก็โควิดก็หลาย ก็ให้อยู่ไฮ่อยู่นาแหละครับ มาหากินหยัง ปลูกสิ่งปลูกของไว้ ปลูกผัก พืชเกษตรผสมผสานครับผม ก็ได้ปลูกไว้อยู่ ก็พอได้กินอยู่ เอา จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ